สวัสดีครับผมหมอแบงค์ในแพทย์ธนาคมสุเจริญจากทศแพทย์แอนไทยเอจิงนะครับวันนี้หมอจะมาคุยในหัวข้อเรื่องการทานซิงเพื่อเสริมสมรรถภาพทางเพศนะครับหลายหลายคนจะรู้จักซิงในแง่ของการช่วยรักษาสิวช่วยเรื่องผมร่วงหรือว่าช่วยเรื่องการเสริมภูมิคุ้มกันซึ่งก็ถูกต้องนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วซิงเนี่ยยังช่วยเสริมเรื่องสมรรถภาพทางเพศในผู้ชายได้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวสังกะสีเองนะครับจะมีส่วนช่วยสําคัญในการผลิตฮอร์โมนเพศแล้วก็ผลิตตัวสุจินะครับ หมอแนะนําว่าในผู้ชายที่กังวลปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศการทานสารสีเสริมก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่ใช้ในการดูแลตัวเองได้นะครับโดยหมอแนะนําให้ทานประมาณ15-30มิลลิกรัมต่อวันสำหรับปัจจุบันนะครับตัวซิงค์เองเนี่ยก็จะมีหลากหลายยี่ห้อแต่หมอก็จะแนะนําให้เลือกยี่ห้อที่มีคุณภาพนะครับก็โดยสรุปนะครับนอกจากว่าซิงค์เนี่ยจะช่วยเรื่องผมเรื่องสีวเรื่องปุ่มคุ้มกันแล้ว ก็ยังสามารถช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยแล้วก็ถ้าใครมีคําถามสงสัยว่าต้องทานยังไงทานปริมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ผลดีที่สุดก็แนะนําให้เข้ามาปรึกษากับทางเรานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกําลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ